งานเข้าครับงานเข้าคนรับใช้ คนรับใช้ของน้องไคโตะ จะเปลี่ยนแพมเพิร์สให้นะคะพอดึงออกนี่น้องนี่ ฉี่แบบโอ้โหซัดยากเลยนะคะดูเปียกไปหมดเลยนะคะ กำลังจะปิดให้ดูดูดูนางนางดีอกดีใจที่ได้แกล้งป๊าป๊า เฮ้ยเจ้าคือเป็นตาสั่งแท้ตีจักบาทกันนะ ตีจักบาทนะขอโทษครับก่อนขอโทษก่อนเลย ขอโทษครับ ขอโทษครับก่อนเร็ว เฮ้ย เฮ้ย ดีใจสิโชเดโชอุเรชิเดโช จิเมราเรตันนอนี่เฮ้ย น้องไคโตะนะคะดีใจได้แกล้งป๊าป๊ากับมาม่านะคะ แล้วเหี่ยวแตกพี่น้องเอ้ย เอาอันแพมเพิร์ดออกให้เหี่ยวสัตว์โจกเลยเหรอ ดาแม่ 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 เถียงอีกยังมีการมาเถียงดูคนรับใช้มาแล้ว คนรับใช้จะมาทำความสะอาดให้แล้ว <laughs> ล้อเล่นนะคะ เอฟ ซี ค่ะ อ่าคนรับใช้น้องไข่โตได้เนี่ยอ่าเช็ดเช็ดเช็ดให้ดีเลยอืม เฮ้ยเหี่ยว อืม
はい。はい、はい、はい。
<laughs> งานเขา งานเขาป้าป่า
はい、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 はい。終わりですよ。
終わりました。綺麗になった。อ่ะป้าป้าทำความสะอาดให้แล้ว ทำความสะอาดให้แล้ว เออ เออเออเออไข่ตกกุ้ง ไข่ตกกุ้งกลางกลางกลาง งางงางงางมันมีความผิด มีความผิดเด่น มีความผิด ไข่โตมีความผิดครับ ไม่ต้องมาบ่นเลย เออแค่นที่มาม่ากับป้าป้าสิบ่นให้น้องไข่โตน้องไข่โตบ่นให้ป้าป้ากับมาม่านะ เออเออเออ เออเออ ขอโทษครับก่อน ขอโทษครับผม มีความผิดน้องไข่โต น้องไข่โตมีความผิดนะฮะมีความผิดนะฮะ เออ เวลาพนอนเล่นเฮ็ดอึ้งลึงอยู่ ไข่โตกะไว้ ดูน้องไข่โตนะคะมีความผิด มาม่าต้องเอาไดมาเป่านะคะเอาไดมาเป่าเนี่ย เป่าให้มันแห้งนะคะเช็ดเยี่ยวให้น้องไข่โตอืมน้องไข่โตนี่ ไอ้ดูดีดูดีดูดี อารมณ์อารมณ์ดีนะน้องไคโตะขี้บ่น ไคโตะขี้บ่นครับกระลองเสกระลองล่ะกระลอง กระลองเสียว น้องไคโตะทำอะไรเนี่ยเอาหมอนให้หนุนจังไดจังเห็ดจังสีโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล こんにちは มีใครอยู่ไหมเอ่ย อาย่าเอาหมอนให้น้องไคโตะหนุนนะคะดึงออกเอามาปิดหน้ากะกองอุ้ยอาตาเออีไนบะ อีไนบะอ่า อายายา เจ้าเฮ็ดหยังไคโตะฮะน้องไคโตะทำอะไรลูกมาม่าเอาหมอนให้หนุนทำไมหนูไม่เอาไปหนุนหัวหัวมันแบนหมดแล้ว โอ้โห ควรอ่ะ ว่ะ 何やってんのカイト。あー、面白い。いないいないば。มีคนอยู่ไหมเอ่ย มีคนอยู่ไหมเอ่ย ใครอยู่นี่ มีคนอยู่ไหมเอ่ย อุ๊ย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 แอบส่องแอบส่อง แอบส่องแอบส่อง แอบส่องแอบส่อง มีคนอยู่ไหมเอ่ย ดูน้องไคโตะแบบตัวโตขึ้นมากเลยนะคะ มาม่าอุ้มหนักแล้วอ้าวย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 าวอายายาอีไนอีไนบ้า อีไนอีไนบ้า ว้าว ว้าว ว้าว面白いね。面白いไคโตะนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งจะมาเล่าเหตุอย่างเนาะคึกลึกคึกลึกคึกลึกสนุกไหมลูกหึ มาม่าให้เอาไปหนุนหัวหนูทำไมไม่หนุนหัว โอ้ยหน่อยพ่อใหญ่ไข่โตเอ้ยเนาะ หัวแบนหมดแล้ว หัวแบนหมดแล้วนะครับ อาตาเอตาเอ ตาเอ ตาเอไก่โต ตาเอไก่โตวาย โอ้ตดเป็ดเป็ดโอ้ตดเป็ดเป็ด เออเออโอ้ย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  อ่ะอ่ะ โอ้พี่ชิโร่ทำไมหนุน หมุนน้องไข่โตหนักปะลูกหึ หนักไหม หนักไหมคะเช็คตัวบัสเซ นางแล้วจม น้องไข่โตบ่นให้น้องชิโร่ ยันออกเลยลูก อืม อืม もっと強い力やって。 <laughs> แสดงกำลังเลยลูกนะ เอาเลย เอาเลย เบิ่งเบิ่งเราสิเฮ็ดจังไดกับพี่ชิโร่ ตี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  ว้าวจับหัวกินกินซะเนาะกินซะเนาะ <laughs> อ่ากอดพี่ชิโร่เป็นยังไงบ้างลูก อืม น้องไคโตะรักพี่ชิโร่เหรอลูก อืม อือพี่ชิโร่ พี่ชิ พี่ชิโร่อย่าทำน้องนะป๊าด จับหมาลูกก็ได้แล้ว สุโยชิกระนะไคโตะ เออจับน้องหมาลูก เบิ่งเราสิเฮ็ดหยัง อืมอืม อืมอืมเอาตีนยันเลย โอ้ <laughs> ตีนยัน ไคโตะ何やってんの。シロがかわいそうだよ。ไคโตะทำอะไรลูก โอ้เพิ่นเล่นของเล่น ตื่นมาเล่นของเล่นแต่เช้าเลยว่าน่ะว่าน่ะ เริ่มจับเป็นแล้วนะคะ รู้จักจับเด้อน้องไคโตะรู้จักจับปะล่ะเออฟาดขากะของ มันเจ็บได้ลูก เอ้า ถือเอาดีๆ ดูนิ้วนิ้ว อืมกำละ สี่เดือนน้องไคโตะเริ่มหยิบจับของนะคะ หยิบจับของเริ่มสัมผัสแล้วก็ เริ่มมักเอามือนะคะ มาฟาดตัวเองนะคะ โดยเฉพาะเวลาอาบน้ำนะคะ น้องจะตีน้ำเอามือไปตีน้ำไปสัมผัสนะคะ ตีตุ้ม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 นะคะ โอ้กระเด็นกระดอนเลยหมาม้านี่เปียกหมดเลยพุ่นน่ะกำลังเล่ากำลังเยอะมากน้องไคโตะ ไคโตะกำลังเยอะมากเลยเนี่ยเอาจับเอาลูก อืม คุณ สวัสดีครับก่อนครับอ่า อายา อายาสวัสดีครับผม โอ้ขวัญมา อ้าขวัญมา ขวัญมาขวัญมา ขวัญมาขวัญมา <laughs> ก้อนมาก้อนมาก้อนมา ชิกราซิโยเนี่ยไคโตะ กำลังเยอะมากเลยนะคะ น้องไคโตะเนี่ย ดูขาเขาสิยันแต่ละทีนี่อือหือ อือหือเดี๋ยวพาไปเล่นซูโม่นะลูกนะ <laughs> เดี๋ยวไปเป็นนักกีฬาซูโม่ซา ครับน้องไคโตะ น้องไคโตะทำอะไรเอ่ยเออเอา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 ความ <laughs> อ่าเจอจุแน่เก่งจังเลยครับผมอ่า อ่า ไปเลยลูกไปเลย ไปเลย คลานมาเลยลูกอ่าทนเดยูเก ทนเดมิโย ทนเดยูเกเป็นเครื่องบินจะบินแล้วน้องไคโตะจะบินแล้ว ไคโตะคามิฮิโกคิ